สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ในช่วงสายๆหลังจากเดินทางกลับจากกิจนิมนต์เทศบาลตำบลขมิ้น อำเภอเมืองกาฬสินธุ์หลวงตาบุญชื่นก็เดินทางรับกิจนิมนต์ต่อที่โรงเรียนหนองกุงศรีวิทยาคม ซึ่งเป็นโรงเรียนประจำอำเภอนะครับในอำเภอหนองกรุงศรี อำเภอที่หลวงตาบุญชื่นได้เดินทางมาจำพรรษา ในปีนี้ วันนี้คณะครูนักเรียนได้จัดกิจกรรมอบรมธรรมะ และก็กิจกรรมทำบุญให้นักเรียนได้ศึกษาได้ปฏิบัติของจริงได้ร่วมทำบุญกับหลวงตา รับฟังการแสดงพระธรรมเทศนาจากหลวงตาบุญชื่นนะครับแล้วก็ได้ร่วม ทำบุญ กับหลวงตาบุญชื่นนี่ก็ถือเป็นการศึกษานอกห้องเรียนอีกอย่างหนึ่ง และการจัดกิจกรรมโรงทานนะครับ นักเรียนก็ได้ศึกษาเรียนรู้การจัดตั้งโรงทาน เมื่อมีกิจกรรม ทางพระศาสนานี่ก็จะมีโรงทานให้นักเรียน ได้ออกโรงทานด้วยนะครับ วันนี้ก็ได้ประโยชน์หลายอย่างทั้งคณะครูผู้ปกครองนักเรียน กิจกรรมอบรมธรรมะนี่เป็นกิจกรรมที่ดีนะครับวันนี้เราก็มาชมบรรยากาศไปพร้อมๆกัน เมื่อหลวงตาบุญชื่นได้เดินทางมาถึงนะครับคณะครูผู้บริหารโรงเรียนก็มารอรับนะครับหลวงตาเดินเข้าภายในอาคารหลังคาโดม ซึ่งเป็นอาคารจัดกิจกรรม มีคณะนักเรียนครูผู้ปกครองรอรับอยู่แล้วนะครับ นักเรียนก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศหลวงตาบุญชื่นเดินทางมาถึง นี่สำหรับยานพาหนะคันนี้หลวงตาใช้เดินทางไปในสถานที่ต่างๆก็มีคุณจี้เป็นสารถีประจำหลวงตานะครับแล้วก็มีโยมอุปถากเดินทางไปด้วย วันนี้บรรยากาศการเตรียมพร้อม หลวงตาก็ได้เดินทางรับกิจนิมนต์ที่นี่ ได้ประโยชน์หลายอย่างนะครับได้ แสดงพระธรรมเทศนาให้กับคณะครูนักเรียน เราก็ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญ กับนักเรียนโรงเรียนหนองกรุงศรีวิทยาคม ไป พร้อมเพรียงกัน
กราบ สามกราบนะครับทุกท่าน
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอามือลงจะได้บ่อยไปเลย ตั้งใจฟัง คือตั้งใจฟังแสดงประโยชน์ของที่ตนต้องประสงค์ ไม่ว่าการฟังธรรมเป็นของได้ด้วยยาก ถึงแม้พุทธวาทก็มีว่าอิสังสัทธมสวนัง ว่าว่าการฟังธรรมเป็นของได้ด้วยยากผืดเคืองดังนี้ อธิบายว่าธรรมเป็นของลึกซึ้ง ยากที่จะรื้อเอาเนื้อความได้ แต่เพียงจะมีศรัทธาความเชื่อว่าฟังธรรมเป็นบุญเป็นกุศลเป็นเหตุให้ได้รับความรู้ความฉลาดเท่านี้ก็เป็นของหายากเสียแล้ว ผู้มีศรัทธาความเชื่อพอแต่ฟังไม่เข้าใจอย่างนี้ก็มีมาก อุปสรรคเครื่องขัดข้องต่อการฟังธรรมเราก็มีมาก ด้วยเหตุภายนอกก็มีหลายเหตุภายในก็มีมาก ที่จะปลอดโปร่งและหายจากที่ประชุมทางที่นิยมแบบนี้ก็แสนยาก ไม่ใช่เป็นของยากที่ผู้ฟัง ผู้แสดงธรรมก็หายากเหมือนกัน ถ้าผู้แสดงธรรม เข้าใจทางแต่ทางพระปริยัติไม่เข้าใจทางปฏิบัติถึงจะแสดงอย่างไรก็ฟังก็ไม่เข้าใจอีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นท่านจึงกำหนดลักษณะแห่งพระธรรมกถึกไว้สี่ประการว่า สัทธัสสโก แสดงผู้ฟังเองได้ดีหนึ่ง สมาทัพโก แสดงให้ผู้ฟังเต็มใจจะปฏิบัติตามได้ดีหนึ่ง สมุตเตสโก แสดงให้ผู้ฟังมีใจองอาจกล้าหาญที่จะทำตามได้ดีหนึ่ง สัมปาริสโก แสดงผู้ฟังเกิดความร่าเริงตั้งใจปฏิบัติโดยความชื่นอกชื่นใจในอย่างนี้เราจะไปได้ที่ไหน ถ้าผู้ใดจะมาแสดงในถ้าผู้ใดจะมาแสดงธรรมให้ได้ลักษณะพร้อมทั้งสี่ประการนี้ก็แสนจะหายาก เอาแต่เพียงว่าท่านแสดงให้ฟังให้ความเข้าใจอยู่กับเราผู้ฟังคนนี้ก็พอ คือว่าตั้งใจฟัง
ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเต ภัตตานิ ตันทุรานิ จาตุปัจจยานิ ระพันตัสสะ โอโนชยามา
โอโณชยามะ
สาธุโนพันเตนิ
ภัตตานิ
ตันทุรานิ
ตันตุรานิ
จาตุปัจจยานิ
จาตุปัจจยานิ
สัปปริวรานิ
สัปปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
กายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่ท่านผู้ทรงศีลผู้เจร
ข้าแต่ท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ
ิญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวายพระมหาโต สัม สัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเต ภัตตานิ ตันทุรานิ จาตุปัจจยานิ ระกันตัสสะ โอโนชยามา
โอโณชยามะ
สาธุโนพันเตน
ภัตตานิ
ิ ตันทุรานิ
ตันตุรานิ
จาตุปัจจยานิ
จาตุปัจจยานิ
สัปปริวราน
สะปะริวารานิ
ิ ปฏิคันหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
กายะ
สุขายา
สุขายะ
ข้าแด่ท่านผู้ทรงศีลผู้เจร
ข้าแต่ท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ
ิญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ไปภาวนาแล้วนะครับก็ รอรับพรกับหลวงตาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้นะครับก็อยู่ในช่วงถวายใบภาวนานะครับ ท่านใดนะครับก็ ยังไม่ถวายใบภาวนานะครับก็ให้ไปถวายนะครับตอนนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเรา